ในจักรวาล DCEU แน่นอนว่าฉากเครดิตก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของภาพยนตร์ทุกเรื่องอย่างแน่นอน เพราะแม้ว่าจะมีภาพยนตร์ในจักรวาลนี้ไม่ได้มากนัก แต่ทาง DCEU ก็ยังเคยทำฉากเครดิตดีๆออกมาอยู่บ้าง ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์ในการปูเรื่องราวไปสู่ภาคต่อ หรือขยายความเนื้อหาจากภาพยนตร์เต็ม ไปจนถึงมีการยกย่องหรือคารวะฉากคลาสสิกใน comic ไม่ได้เป็นฉากเครดิตที่ทำออกมาทิ้งขว้างแต่อย่างใด นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูฉากเครดิตยอดเยี่ยมจาก DCEU ว่าจะมีฉากไหนจากภาพยนตร์เรื่องอะไรบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ วีเซลยังไม่ตายจาก The Suicide Squad ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน The Suicide Squad แม้ว่าฉากเปิดเรื่องของภาพยนตร์จะถือว่าเป็นการเอาตัวละครหลาย ๆ ตัวมาสังหารหมู่ลงไปแบบดุเดือดมาก ๆ ชนิดที่ว่าไม่แคร์เลยด้วยซ้ำว่าบางตัวละครจะเคยมีบทบาทสำคัญอะไรมาก่อน หรือแม้กระทั่งตัวละครใหม่ ๆ ก็แทบจะโดนเชือดลงไปทั้งหมด แต่หนึ่งในมุกที่หลาย ๆ คนอดขำไม่ได้ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องที่ตัวประหลาดอย่างวีเซลดันถูกปล่อยลงมาที่ทะเล แล้วว่ายน้ำไม่เป็นไปซะอย่างนั้น แถมเนื้อหาก็ทำเหมือนว่าจะปล่อยให้ตัวละครนี้ตายไปเลย โดยที่ไม่ได้สนใจอะไร ซึ่งผู้ชมก็น่าจะคิดว่ามันคงจะเป็นมุกสั้นๆที่ผ่านมาแล้วผ่านไป ไม่ได้มีความหมายอะไรมากนักกับตัวละครประกอบตลกๆแบบนี้ทว่าในช่วงเครดิตของภาพยนตร์จู่ๆก็จะมีการนำเสนอออกมาแบบหน้าตาเฉย ว่าวีเซลนั้นจะรอดชีวิตและฟื้นขึ้นมาที่ชายหาดคอโตโมเทส ซึ่งแม้ว่ามันจะดูเป็นมุกของเครดิต แต่จริงๆแล้วมันจะถือว่าเป็นการปูให้เขากลับมามีบทบาทอีกครั้งในซีรีส์แอนิเมชัน Creature Commandos ที่ทางผู้กำกับอย่างเจมส์กันต้องการจะให้ตัวละครนี้กลับมามีบทบาทที่น่าจดจำซึ่งมันก็จะถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ เพราะวีเซลจะมีเรื่องราวที่ชวนเรียกน้ำตา ไปจนถึงน่าประทับใจแบบไม่น่าเชื่อในผลงานเรื่องดังกล่าวแบบเต็มๆ ฉากเครดิตตัวนี้จึงกลายเป็นว่ามีความหมายไปในทันที และคุ้มค่าที่จะรอดูอย่างแน่นอน การแข่งความเร็วของ The Flash และ Superman จาก Justice League ปี สองพันสิบเจ็ด แม้ว่า Justice League ฉบับแรกในปี สองพันสิบเจ็ด จะถือว่ามีจุดน่าผิดหวังหลายๆส่วนปรากฏออกมา แต่สิ่งที่แฟนๆ คงไม่น่าจะลืมลงไป ก็คือนี่จะถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก ที่เราจะได้เห็นซูเปอร์แมนเริ่มปรากฏตัวออกมาในโทนที่สดใสมากขึ้นแล้ว และไม่ได้มืดมนเหมือนกับสมัยยุคแรกๆที่เขาปรากฏตัวออกมาแต่อย่างใด ซึ่งมันก็จะถือว่าเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ตัวคลาร์กเคนได้รับการชุบชีวิตกลับมา ก่อนจะเดินทางกลับมาช่วยทีม Justice League จนสามารถเอาชนะสตีเฟนฟูไปได้ในท้ายที่สุด นั่นจึงทำให้เขาเริ่มที่จะมีความสนิทสนมกับสมาชิกในทีมมากขึ้นชนิดที่ว่ามีการนำเสนอฉากเครดิตที่ตัวซูเปอร์แมนได้เข้ามาแข่งความเร็วกับ The Flash เลยทีเดียว โดยนอกจากมันจะเป็นการสะท้อนถึงความผ่อนคลายของตัวละครทั้งสอง ที่ควรจะมีคาแรคเตอร์แบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว นี่ก็จะยังเป็นการยกย่องไปถึง comic ชื่อดังหลายๆหัวตั้งแต่ยุคอดีตที่เป็นที่นิยมในการเอา Flash มาวัดความเร็วกับซูเปอร์แมนอยู่ตลอด จนกลายเป็นภาพจำของผู้อ่านไปแล้ว แม้ว่าในท้ายที่สุดการวัดความเร็วในหลายๆ ครั้ง จะจบลงด้วยชัยชนะของ Flash อยู่เสมอๆก็ตาม
Uh, you know, I've never seen the Pacific.
Which is that way.
การวางแผนทวงแค้นของ Black Manta จาก Aquaman ปี สองพันสิบแปด ใน Aquaman ตัวภาพยนตร์ก็จะมีการนำเสนอออกมาชัดเจนมากๆว่าตัวร้ายของเรื่องนั้นจะมีอยู่สองระดับโดยตัวแรกก็จะเป็น Black Manta ที่ในภาคนี้จะถูกกำหนดให้กลายมาเป็นตัวร้ายรองก่อนเนื่องจากเขาจะยังมีพลังอำนาจอยู่ในระดับที่ไม่เพียงพอต่อการเข้ามาสู้กับ Aquaman มากนักโดยตัวร้ายหลักของภาคก็จะเป็นพี่น้องของตัวเอกอย่างคิงออมแทนทว่าเมื่อตัวออมถูกจัดการลงไปในช่วงท้ายเรื่องแล้วตัวเครดิตของภาพยนตร์จึงถือว่าทำหน้าที่ของมันออกมาได้ดีเลยทีเดียวกับการเลือกที่จะมีการปูเรื่องราวของ Black Manta ออกมาอีกครั้งเพื่อนำเสนอว่าเขาจะรอดชีวิตจากการช่วยเหลือของดรสตีเวนชินมาได้ซึ่งด็อกเตอร์คนนี้ก็จะถือว่าเป็นพวกกลุ่มคนที่หมกมุ่นอยู่กับการค้นหาดินแดนอย่างแอตแลนติสมาแทบจะทั้งชีวิตมันจึงชัดเจนเลยว่าทั้งสองจะร่วมมือกันในการเป็นวายร้ายตัวหลักสำหรับภาพยนตร์อควาแมนภาคต่อไปโดยชินนั้นจะกลายมาเป็นมันสมองให้กับ Black Manta ที่จะเข้ามาผนวกในเรื่องของฝีมือการต่อสู้ให้กับกองกำลังแทนซึ่งในภาพยนตร์ภาคต่อทั้งสองก็จะกลายมาเป็นตัวร้ายหลักในเส้นเรื่องตามที่หลายๆคนคาดจริงๆนี่จึงถือว่าเป็นการใช้ฉากเครดิตแบบมีประโยชน์มากๆในการปูทางไปสู่ภาพยนตร์ภาคต่อได้อย่างแท้จริงต่างจากหลายๆตัวที่แทบจะไม่ได้มีเบาะแสหรือการปูทางอะไรแบบนี้ชัดเจนเลยแม้แต่นิด
You gotta tell me how to find him.
ฉากไร้สาระของ Aquaman และ The Flash จาก The Flash ปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอนว่าสำหรับ The Flash หนึ่งในสิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากที่สุดของภาพยนตร์ก็คงจะหนีไม่พ้นการเข้าไปปั่นป่วนเส้นเวลาของ The Flash จนทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายตามมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์หลายๆอย่างที่เรารู้เกี่ยวกับ DCEU มาแล้วทั้งหมดจนทำให้จักรวาลที่เราคุ้นเคยกลายเป็นเรื่องที่น่าพิศวงแบบขั้นสุดไปในทันทีซึ่งในตอนท้ายเรื่องนั้นเราก็จะได้เห็นไปด้วยว่าแบทแมนในจักรวาลหลักของแบร์รี่ อเลนก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นแบบฉบับของจอร์จ คลูนี่แบบงงๆอีกด้วยและแม้ว่าภาพยนตร์จะตัดจบเนื้อหาลงไปในตอนนั้นเลยแถมยังมีโอกาสสูงที่ภาพยนตร์จะไม่มีภาคต่อในอนาคตแต่อย่างน้อยในฉากเครดิตของมันก็ยังถือว่ามีประโยชน์มากๆในการนำเสนอเรื่องราวเพิ่มเติมของจักรวาลหลักออกมาอย่างการที่ตัวแบร์รี่ อเลนหรือ The Flash จะทำการนัดอาร์เธอร์ เคอรีหรืออควาแมนมาดื่มด้วยกันจนเมาพร้อมกับเล่าเรื่องราวว่าเขาไปเจออะไรมาบ้างในการเดินทางข้ามเวลาซึ่งรายละเอียดในเครดิตตัวนี้ก็จะบอกเราได้แบบชัดเจนว่าแม้บรูซเวนจะมีสภาพเปลี่ยนไปไม่ใช่บรูซเวนที่รับบทโดยเบน เอฟเฟล็กอีกแล้วแต่อควาแมนก็จะยังคงมีหน้าตาเหมือนเดิมแถมมันยังเป็นการเผยออกมาด้วยว่าเมื่อมีทีม Justice League ก่อตั้งขึ้นมาจริงๆแล้วแบร์รี่และอาเธอร์ก็น่าจะกลายเป็นคู่ซี้ที่สนิทสนมกันมากที่สุดในทีมอีกด้วยแม้ว่าทั้งสองจะดูห่างไกลกับการเป็นแบบนี้ในตอนแรกก็ตามฉากเครดิตตัวนี้จึงมีประโยชน์ในการขยายเรื่องราวที่น่าสงสัยให้กับผู้ชมไปแบบไม่มากก็น้อยและไม่ได้ไร้สาระแบบที่ถูกทำให้เข้าใจอย่างแน่นอนแต่มันก็น่าเสียดายตรงที่จักรวาลนี้ไม่ได้ไปต่อแล้วรายละเอียดส่วนนี้จึงแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลย
I hear this.
Arthur, this is Atlantean treasure.
You, you tell them that.
Peacemaker ยังไม่ตายจาก The Suicide Squad ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับใน The Suicide Squad นี่ก็จะถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีการคำนวณถึงเรื่องราวของฉาก Credit ออกมาได้อย่างดีมากๆ ว่ามันจะต้องถูกนำออกมาใช้ เพื่อสานต่อเรื่องราวไปยังอนาคตยังไง ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความตลกหรือปูเรื่องราวที่จะไม่ได้ใช้จริงจังออกมาเท่านั้นแต่อย่างใด เนื่องจากหนึ่งในฉาก Credit ของภาพยนตร์ตัวนี้ก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสมาชิกในทีมของอแมนดา วอลเลอร์อย่างอเมเลีย ฮาคอร์ดและจอห์น อิโคโนมอสที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลและได้พบว่าตัว Peacemaker ซึ่งรับบทโดยจอห์นซีนาจะยังไม่ได้เสียชีวิตลงไปในศึกที่คอโตมอเทสแต่อย่างใดแม้ว่าเขาจะถูกตัวบลัดสปอตยิงเข้าไปที่ลำคอแบบจังๆแล้วก็ตามนั่นจึงหมายความว่า Peacemaker จะยังคงมีบทบาทต่อไปในอนาคตของจักรวาลภาพยนตร์อย่างแน่นอนแต่มันก็จะกลายเป็นทีมเฉพาะกิจที่จะมีเขาคนเดียวเป็นตัวละครซึ่งต้องคอยนำทุกอย่างแทนและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆซะด้วยเพราะในเวลาต่อมาตัวละครนี้จะมีซีรีส์เดี่ยวเป็นของตัวเองจริงๆก่อนที่มันจะสร้างความยอดเยี่ยมให้กับตัวละครของเขาได้แบบน่าสนใจมากๆจนเราได้เห็นแง่มุมไปจนถึงแนวทางของคาแรคเตอร์ที่พัฒนาไปในอนาคตอีกด้วยฉาก Credit ตัวนี้จึงมีประโยชน์มากๆและไม่เสียเปล่ากับการรอดูในช่วงสุดท้ายอย่างแน่นอน
What do you guys want him for? Just to save the fucking world, that's all.
แผนการรวมทีม Justice League ใน Suicide Squad ปี สองพันสิบหก แม้ว่า Suicide Squad จะถือว่าเป็นภาพยนตร์รวมทีมเรื่องแรกในจักรวาล DCEU ที่มาก่อนการรวมทีมของเหล่าฮีโร่ซะอีก แต่หลายๆคนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้ว ว่าทีมรวมวายร้ายทีมนี้ก็น่าจะไม่มีอายุที่ยืนยาว หรือเป็นทีมหลักที่จะคอยดูแลจักรวาลเอาไว้ได้อย่างแน่นอน นั่นจึงทำให้หนึ่งในฉาก Credit ของ Suicide Squad ในปี สองพันสิบหก มีการนำเสนอถึงอนาคตข้างหน้าของจักรวาลออกมาทันที ผ่านการเผยเนื้อเรื่องที่บรูซเวนจะเดินทางมาพบกับอามันดาวอลเลอร์เพื่อขอรายละเอียดของพวกเมตาฮิวแมนที่เขาต้องการจะรวมทีมขึ้นมาพิทักษ์โลกเอาไว้ ซึ่งมันก็จะถือว่าเป็นรายละเอียดที่เชื่อมต่อมาจากเหตุการณ์ใน Batman v Superman Dawn of Justice อีกด้วย และนอกจากที่เราจะได้ตื่นเต้นกับการเริ่มต้นรวบรวมทีม Justice League ออกมาเป็นครั้งแรกในจักรวาลนี้แล้ว หนึ่งในเรื่องที่ Credit ฉากนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นการนำเสนอบทสนทนาง่ายๆของบรูซเวนและอแมนดาที่ทำให้เราเข้าใจเบื้องหลังของทั้งสองได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลคล้ายๆกับเพื่อนร่วมงานลับไปจนถึงเรื่องที่ว่าอแมนดาก็จะรู้ตัวตนของบรูซเวนว่าเขาคือแบทแมนด้วย จนเตือนว่าให้เพลาๆงานกลางคืนลงบ้าง นี่ยังรวมไปถึงประเด็นที่บรูซเวนบอกว่าเขาจะให้ความคุ้มครองแก่เธออีกด้วย มันจึงสามารถสะท้อนถึงความน่าเกรงขามของแบทแมนออกมาได้ดี ว่าเขานั้นสามารถให้คำสัญญาและให้ความปลอดภัยกับใครสักคนได้จริงๆ แม้ว่ามันจะน่าเสียดายที่เรื่องราวของแบทแมนในฉบับนี้จะไม่เคยถูกสร้างออกมาเป็นผลงานเดี่ยวตามที่เราคาดหวังก็ตาม
Should stop working nights.
You should shut it down.
ซูเปอร์แมนเผชิญหน้ากับ Black Adam จาก Black Adam ปี สองพันยี่สิบสอง แม้ว่า Black Adam จะถือว่าเป็นแผนงานเก่าของจักรวาล DCEU ที่ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ เนื่องจากตัวละครจะถือว่าไม่มีโอกาสได้ไปต่อแล้ว ทั้งในภาคต่อและจักรวาลของเจมส์กันที่จะมีการพัฒนาเส้นเรื่องใหม่ แต่ในครั้งหนึ่ง ฉาก Credit ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะถือว่ามีความยอดเยี่ยม และทำให้ผู้ชมนั้นตื่นเต้นกันมานักต่อนัก อย่างการนำเสนอออกมาเป็นเรื่องราวที่ Black Adam พบกับโดรนของ Amanda Waller ที่ถูกส่งเข้ามาติดต่อกับเขาเป็นโฮโลแกรมในการเจรจาหาข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งก็แน่นอนว่าตัว Black Adam ก็จะไม่ฟัง Waller อยู่แล้ว แถมยังทำลายโดรนทิ้งลงไปด้วย นั่นจึงทำให้ในจังหวะต่อมาตัวซูเปอร์แมนของเฮนรี่คาเวลจึงปรากฏตัวออกมาเพื่อคุยกับ Black Adam เพื่อหาทางเจรจากันต่อ ซึ่งในฉากฉากนี้ก็จะมีการผสมผสานความน่าตื่นเต้นเอาไว้เยอะมากๆ ทั้งการที่ผู้ชมจะได้เห็นตัวละครชื่อดังที่มีพลังมหาศาลมาเผชิญหน้ากัน การวางเกมของอแมนดาที่มีแผนสำรองอยู่ตลอด แต่ที่น่าประทับใจมากที่สุดก็คงจะเป็นการที่เราได้เห็นเฮนรี่คาเวลกลับมาสวมชุดซูเปอร์แมนอีกครั้งในรอบหลายปี หลังจากที่เขาไม่มีภาพยนตร์เดี่ยวภาคที่สองปรากฏมาสักที แม้ในตอนนั้นเราจะยังไม่รู้ว่าใน Black Adam มันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นเขาสวมชุดชุดนี้ก่อนที่จักรวาล DCEU จะถูกยุติลงไปอย่างเป็นทางการ
Black Adam. We should talk.
Nightmare Future จาก Zack Snyder Justice League ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Nightmare Future จาก Zack Snyder Justice League ถือเป็นฉาก Credit ที่ทรงพลัง เนื่องจากมันทำหน้าที่มากกว่าการทิ้งการอยากให้ผู้ชมต้องการชมเนื้อหาเกี่ยวกับโลกดิสโตเปีย ที่ทีม Justice League พ่ายแพ้ดาร์กไซด์และซูเปอร์แมน ซึ่งกลายเป็นเทพเจ้าที่มืดมน และถูกควบคุมด้วยสมการต่อต้านชีวิต โดยบรรยากาศนั้นจะถูกความสิ้นหวังปกคลุมไปทั่ว ทั้งแบทแมน แฟลช ไซบอร์ก เมรา และแม้แต่ศัตรูอย่างเดสโตรกับโจ๊กเกอร์ก็ยังต้องมารวมตัวกันเพื่อความอยู่รอด จนเป็นการสื่อภาพของฮีโร่ที่ล้มเหลว และวายร้ายที่ถูกบีบให้กลายเป็นพันธมิตร นอกจากนั้นบทสนทนาของแบทแมนและโจ๊กเกอร์ยิ่งทำให้ฉากนี้ดูน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น เพราะมันจะไม่ใช่แค่การหยอกล้อกัน แต่เป็นการสะท้อนบาดแผลและความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวมาอย่างยาวนานระหว่างทั้งสอง โดยรวมแล้วมันถือว่าเป็นหนึ่งในฉาก fan service ที่แฟนๆ ดี ซี รอคอย อย่างการถูกเล่าด้วยโทนจริงจัง จนกลายเป็นการปิดฉากของแซ็ก สไนเดอร์ที่ตราตรึง จนเป็นคำถามต่อมาว่าถ้าหากฉากนี้ได้ถูกสานต่อออกมาเป็นภาพยนตร์ใหญ่จริงๆ DCEU จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนหากมันสำเร็จ นี่จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมฉาก Nightmare Future ถึงกลายเป็นหนึ่งในฉาก Credit ที่ดีที่สุดของ DCEU
You don't want to kill me. I'm your best friend.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของฉาก Credit ใน DCEU ที่บางฉากก็น่าเสียดายมากๆ กับการนำเสนอ Credit แบบมีประโยชน์จริงๆออกมาน้อยมากขนาดนี้ของจักรวาลดังกล่าว ที่จริงๆแล้วควรจะมีอนาคตไกล หากไม่มีการดำเนินแผนงานที่ผิดพลาดออกมา แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีฉาก Credit ฉากไหนจาก DCEU ที่เพื่อนๆประทับใจ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ